ทั้งที่ไทยแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ น่าจะเป็น1ใน 4-5 ประเทศในโลกนะครับที่มีโอกาสได้เปรียบที่สุดในเรื่องของ Food Security หรือคำว่า Food โดยรวมๆโอ้มันไม่ให้ทุกประเทศอ้างได้นะ เรามักจะมี policy เนาะอยากจะทำงี้มีละเป็นกว้างๆแต่มันไม่มีกลยุทธ์ว่าไอ้ policy เนี่ยมันต้องทำกี่เรื่องและกลยุทธ์เนี่ยทำแล้วได้ผลอะไรภายในเมื่อไหร่ ใครต้องทำตรงนี้มันยังขาด strategy ทั้งหมด
The secret sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce
What's your secret?
แค่พูดว่ายั่งยืนไม่พออีกต่อไปครับ ถึงเวลาลงมือทำจริงของผู้นำ The Secret Sauce ร่วมกับ Global Compact Network Thailand จัดทำซีรีส์พิเศษ GCNT Executive Series SDG Achiever พาคุณไปล้วงลึกกลยุทธ์ SDG จาก 10 องค์กรชั้นนำที่เขาเปลี่ยนนโยบายให้กลายเป็นผลลัพธ์เพื่อถอดบทเรียน แล้วก็ร่วมกันสร้าง Blueprint หรือว่าพิมพ์เขียวความยั่งยืนของประเทศไทยครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยวิกฤตและความเปลี่ยนแปลง ความมั่นคงทางอาหารกลายเป็นหนึ่งในโจทย์ที่หลายประเทศให้ความสำคัญครับ ไม่ใช่แค่ต้องมีอาหารเพียงพอเท่านั้นนะครับ แต่ยังต้องเข้าถึงได้มีราคาที่เหมาะสม และสามารถที่จะผลิตได้ในประเทศ GCNT Executive Series SDG Achiever ซีรีส์พิเศษระหว่าง The Secret Sauce และ Global Compact Network Thailand ครับ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณประสิทธิ์ บุญดวงประเสริฐ ประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือว่า CPF ครับ แนวคิดของ CPF ผู้นำธุรกิจอาหารของไทย เขาไม่ได้มองเรื่องอาหารเป็นเพียงแค่สินค้า แต่เขามองว่ามันเป็นภารกิจระดับประเทศ อะไรคือกลยุทธ์ที่ทำให้ CPF เข้าไปมีบทบาทด้าน Food Security ในกว่า 17 ประเทศทั่วโลก นวัตกรรม หรือเทคโนโลยีแบบไหนครับ ที่เป็น Game Changer ของอุตสาหกรรมนี้ แล้วองค์กรขนาดใหญ่อย่าง CPF นั้นจะทำงานร่วมกับผู้เล่นรายเล็กๆ อย่าง SME หรือเกษตรกรรายย่อยอย่างไร ลองไปฟังกันครับ
Define ของคำว่าความมั่นคงทางอาหารนะครับในของ CPF เองเนี่ยมันมีอยู่ในระดับประเทศก่อนนะครับว่า CPF เองเนี่ยก็เป็นบริษัทที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการลงทุนประมาณสัก17 ประเทศนะครับเราก็มองว่าเวลาเราอยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ยเรา contribute อะไรให้กับประเทศ สิ่งหนึ่งแน่นอนครับเราเป็นบริษัทที่ทำเรื่องอาหารเรื่องปศุสัตว์นะครับ สิ่งที่เราต้องทำที่สุดคือทำยังไงให้ประเทศของเราเนี่ยมีความเพียงพอทางด้านอาหาร ในหมวดที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเรานะครับก็คือเรื่องเนื้อสัตว์ต่างๆให้มี sufficiency ให้มีความเพียงพอสามารถผลิตได้เองอยู่ในประเทศไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่นะครับประชาชนในประเทศที่เราลงทุนอยู่เนี่ยมีอาหารเพียงพอ นะครับในการบริโภคในทุกๆสภาวะ และผมคิดว่าทุกบริษัทเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มีหน้าที่และความรับผิดชอบ ที่จะต้องทำให้เกิดความมั่นใจให้กับประชาชนในแต่ละประเทศนะครับที่เราไป operate นะครับรวมไปถึงราคาที่ affordable ด้วยสำหรับ CPF เองนะครับเราก็ถือว่าแน่นอนครับเราก็เป็นหนึ่งในบริษัทในองค์กรในประเทศไทยนะครับแล้วเราก็มี market share เป็นอันดับต้นๆนะอันดับหนึ่งของประเทศด้วยนะครับการเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยคุณมีภาระหน้าที่มากกว่าที่จะสร้างแค่ยอดขาย แต่คุณมีหน้าที่ความรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศด้วยนะครับว่าการที่คุณอยู่คงอยู่แล้วคุณสร้างคุณค่าอะไรให้กับสังคม ไม่ใช่แค่คุณทำแล้วคุณมีกำไรเท่านั้นนะครับกำไรมันเป็นผลที่รับส่วนหนึ่งของการกระทำทั้งหมด จริงๆต้องบอกทุกประเทศเรามี policy เหมือนกันหมดเลยว่า การที่เราไปอยู่เนี่ยเราต้อง make sure ว่าเราจะไป contribute อะไรทำไมต้องมีเราในประเทศเขา เราไปแล้วเราต้องสร้างอะไรให้มีคุณค่าดีขึ้นนะครับเผอิญส่วนตัวเองก็มีประสบการณ์ที่ได้ไปร่วมคุยร่วมเจรจาร่วมไปในจุดการลงทุนในช่วงต้นๆหลายแห่งนะครับก็ต้องเรียนว่า CPF เองนะครับก็ได้รับการยอมรับจากหลากหลายประเทศมากนะครับที่อยากให้เราไปลงทุน สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการเลยไม่ใช่เงินลงทุน แต่ต้องการองค์ความรู้ในการไปสร้างความเพียงพอของอาหารให้กับประเทศเขา เพราะฉะนั้นโจทย์แรกที่คุยเวลาที่คุยกับระดับรัฐบาลเนี่ยนะครับโจทย์แรกก็คือเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหาร เป็นแกนที่หนึ่งเลยที่ทุกคนต้องการนะครับและสิ่งที่ต้องการมากสุดจากเราก็คือ bring the best technology ที่สุด most efficient ที่สุดเข้าไปช่วยทำให้อาหารเพียงพอในประเทศนั้น และเขาก็รู้อยู่แล้วครับว่าพอมันมีการมีบริษัทเข้าไปเพิ่มนะครับก็จะเกิดการแข่งขันราคาของสินค้าต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในระดับที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนครับก็มีผู้เล่นมากขึ้น ความมั่นคงความเพียงพอก็จะดีขึ้นกับคนในประเทศนั้นๆนะครับมัน food sector เนี่ยครับก็ความมั่นคงด้านอาหารนี่ก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งของ food sector เลย Food Security ก็หนึ่งแน่นอนครับ เราก็ต้องดูว่าตอนที่เราไปอยู่แล้วเรามีส่วน contribute market share ในประเทศเพราะนั้นยังไงบ้างนะครับ อันนั้นก็เป็นส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 เลยเนี่ยเราเข้าไปแล้วเนี่ยการเข้าถึงอาหารของคนในประเทศประเทศนั้นดีขึ้นไหมนะครับ ราคา competitive มากขึ้นไหมไม่ง่ายๆทำให้ราคามันลงมาสักนิดหนึ่งหรือเปล่าด้วยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่คนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะครับ แต่ต้องเรียนว่าถ้าคนไทยได้มีโอกาสเอาสินค้าในประเทศไทยนะ compare เรื่องอาหารทั้งหมดในประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเลย จริงๆ almost ทุกประเทศเลยนะ ประเทศไทยเนี่ยถูกสุด one of the best pricing เลยในเนื้อสัตว์ทั้งหมดเนี่ยเพราะว่านอกจากจะมี CPF แล้วเนี่ยครับก็ยังมีบริษัทอื่นๆด้วยทำธุรกิจอาหารจนเราไม่เคยมีความรู้สึกว่าขาดแคลนอาหารเลย แต่ประเทศอื่นๆเขาเป็นนะฮะ เอาขนาดแม้กระทั่งอย่างเช่นฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยก็เป็นประเทศที่เจริญพอสมควร แต่ก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องความไม่เพียงพออาหาร ประเทศที่เจริญมากเลยไม่เคยคิดเรื่องความเสี่ยงเรื่องอาหารเลยตอนหลังเริ่มคิดแล้วอย่างเช่นสิงคโปร์ก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยมันมีจังหวะหลายครั้งที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิด มีช่วงหนึ่งมีการกักกันอาหารของแต่ละประเทศเนี่ยฮะหลายประเทศก็เริ่มพูดแล้วแม้แต่ซาอุดีอาระเบียก็มีแผนชัดเจนว่าทำยังไงให้ประเทศเขาที่ขนาดไม่มีน้ำนะ เขายังคิดว่าจะทำยังไงให้ประเทศเขาผลิตอาหารเองได้ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของ อาหารที่ในประเทศนั้นน่ะผลิตในประเทศเองเป็นเท่าไหร่แล้วแทนที่จะต้องเป็นการนำเข้า นะครับแต่เป็นการที่สามารถผลิตในประเทศได้ ของ CPF เองเนี่ยครับโอ้โห game changer สำคัญที่สุดเลยเนี่ยมันเริ่มจาก genetic ก่อน genetic ของสายพันธุ์อาหารเนี่ยเราจะมีการคัด genetic ได้ยังไงที่ดีที่สุด ก็ต้องเรียนจริงว่าใช้วิทยาศาสตร์เชิงลึกมากนะครับต้องมีนัก genetic ในการ improve ว่าสายพันธุ์ยังไง เหมือนการคัดพันธุ์นะฮะให้ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตามมาด้วย อาหารตัว feed mill feed mill ให้ไก่ทานให้หมูทานทำยังไงให้ feed mill ตัวเนี้ยมีส่วนผสมที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด เรายังคุยกันเลยด้วยซ้ำว่าใน CPF เองเนี่ยอาหารสัตว์เนี่ยนะฮะที่ให้ไก่ทานหมูทานเนี่ย เป็น one of the best product ของในเครือเลย พอมาถึงเรื่องของ farming นะครับเรื่องของการผลิตตรงนี้คราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ robotic เรื่องของตอนนี้ก็เป็นยุค AI ยุคใช้ the whole system control system ทั้งหมดว่า control the whole process ทำยังไงให้ประสิทธิภาพสูงสุด ต้นทุนต่ำที่สุดให้ได้ โดยใช้เทคโนโลยี อย่างวันนี้เราเลี้ยงในฟาร์มอย่างนี้นะฮะเราก็ auto system มานานละ auto โดยมีคนไปคุม ตอนนี้มัน auto system ได้ตลอดเวลา เพราะว่ามันใช้ AI เข้าไปคำนวณแล้วว่าใส่อาหารเท่านี้นะ สัตว์โดยรวมมันโตเท่าไหร่กินเท่าไหร่ วันนี้กินเท่าไหร่พรุ่งนี้วันนี้มัน by day design จำนวนอาหารให้เพียงพอ เพื่อไม่ให้ waste อาหาร และเพื่อให้การเติบโตของเขาเนี่ยได้ optimum ตาม genetic design ความท้าทายที่สุดเลยสุดท้ายนะครับ มันคือเราจะหาคนที่เก่งๆนะครับ เราต้องเปิดตัวแพลตฟอร์มเราให้กว้างขึ้นนะครับ แล้วดึงคนจากทั่วโลกเนี่ยเข้ามาร่วมกันช่วยพัฒนาในแต่ละเรื่องที่เมื่อกี้ได้พูดถึงเนี่ยครับเข้ามาร่วมกันพัฒนายังไงให้มันเร็วขึ้น เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุด เพื่อให้ cost ของ food เนี่ยนะครับต่ำที่สุด ขณะเดียวกันได้ value ได้คุณค่าได้จำนวนเนี่ยสูงที่สุด มันเป็นเรื่องของสูงสุดของปริมาณ ต่ำสุดในเรื่องต้นทุน วิธีเดียวคือลงทุนเทคโนโลยี ก็ต้องไปสรรหาเทคโนโลยีสุดท้ายมันอยู่ที่คนทำยังไงเราไปสรรหาคนจากทั่วโลกเนี่ยให้อยากจะมาสนใจกับเรามาร่วมมือกับเรา เพียงแต่CPF เองก็ยังโชคดีตรงที่ว่าเรามีไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับเราก็เลยมีคนเนี่ยอยากจะมาร่วมมือกับเราเยอะ แล้วเวลาร่วมมือเนี่ยไม่ใช่ต้องร่วมมือกับบริษัทใหญ่นะสตาร์ทอัพก็มี นะครับสตาร์ทอัพเนี่ยก็มีทำโหเต็มไปหมดเลย ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของ SME เนี่ยหนึ่งเขามีความคล่องตัวที่จะทำอะไรก็ได้ตัดสินใจได้เร็วกว่า อันนี้คือจุดเด่นของเขา สิ่งเขาต้องการก็คือ deep knowledge ในแต่ละเรื่อง ถ้าคุณไม่ลง deep นะแล้วคุณไม่ลงงานที่ ท้าทายตัวเองไอ้ที่คุณที่ว่าคุณเชี่ยวชาญ คุณต้องเชี่ยวชาญให้สุดไปเลยพอคุณเชี่ยวชาญไปสุดแล้วอะ บริษัทใหญ่เนี่ยงานมันอย่างที่เล่าให้ฟังนะแค่เนี่ย value chain ยังไม่พูดถึงซอยข้างในอีกเยอะแยะเลยนะงานมันเยอะไปหมด แต่เราจะหาผู้เชี่ยวชาญลงไปลึกในแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับถ้าเรามีความร่วมมือกับใครก็ได้จะเป็นสตาร์ทอัพก็ได้นะครับเล็กกลางใหญ่เนี่ยเรายินดีหมด เรามีซัพพลายเออร์อยู่กับเราเนี่ย เกือบ 5,000 บริษัทนะครับพอเรามีเยอะขนาดนี้นะครับเราก็คิดเอ๊ะ เราทำยังไงทั้งเราจะต้องโตไปข้างหน้าด้วย เราไม่มีเขาเนี่ยก็ไม่ได้นะ เราก็จะไม่โตทำยังไงเขาโตไปกับเราได้นะครับเราก็จะมีคอนเซปต์โครงการที่เรียกว่า Partner to Go ขึ้นมาคอนเซปต์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่เราเริ่มกลัวเมื่อตอนที่มีโควิด พอมีโควิดแล้วเอ๊ะ operation เราอะเราไม่ทำเอง 100% อย่างที่บอกมี 5,000 บริษัท และถ้าเกิดเขาไม่ส่งเขาไม่สามารถส่งของให้เรา เรื่องใดเรื่องหนึ่ง เอ๊ะ operation เรารวนหรือเปล่า ตอนนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าท่านประธานธนินนะครับคุณสุภชัยเองเนี่ย CEO สุภชัยเนี่ยก็มีไอเดียว่าเอ๊ะเราต้องช่วยซัพพลายเออร์เรานะ ก็เลยเกิดคอนเซปต์ Partner to Go ตอนต้น โดยการจ่ายเงินให้เขาเร็วขึ้น สมมติว่าปกติผมซื้อของเนี่ยวางบิล 30 วัน 45 วัน 60 วันแล้วแต่เทอมของสินค้าแต่ละชนิดนะฮะ ผมก็ทำให้เร็วเท่าหนึ่ง จาก 30เหลือ 15 45 ก็ลดละวันไป แล้วก็เรียนตามตรงว่ามีบริษัทจำนวนเยอะเลย มาบอกทีหลังว่าโอ้โหไอเดียเรื่องนี้ช่วยทำให้ฉันผ่านโควิดมาได้ เพราะเรามีอีกไอเดียหนึ่งที่แฝงในเรื่องนี้คือเวลาเราซื้อของจากใครเนี่ยเราอยากจะซื้อคนคนนั้นเยอะหน่อย ให้เรามีส่วนแบ่ง ใน Market Share ของเขาอะในพอร์ตเขาใหญ่ เพื่อให้เขา take care เราพอเราซื้อเขาเยอะนิดนึงเราจ่ายเขาเร็วขึ้นอีกเท่าหนึ่งเท่ากับเขาได้2เท่า พอจบ part นั้นปุ๊บเนี่ย แน่นอนครับเราก็จะเห็นว่าตอนหลังมันมีเรื่องของเรื่องสิ่งแวดล้อมเยอะใช่ไหมครับ เรื่อง SDG ESG เนี่ยแล้ว CPF เองเนี่ยก็ commit เรื่อง Net Zero ว่าจะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก คราวนี้อันที่สำคัญที่สุดในเวลาเขาวัดเนี่ยเขาไม่ได้วัด CPF ด้วยเขาวัดทั้งหมดที่เราใช้ด้วย ก็คือตัวซัพพลายเออร์ทั้งหมดด้วย เราคิดว่าพอเราทำเรื่องถึงเรื่องช่วยกันเงินเขาละ ที่จะชวนเขาทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้เขาไปเสียตังค์เนี่ย โหมันก็ยากพอมันยากอย่างนี้ปุ๊บเราก็คิดว่าเอ๊ะแล้วทำยังไงเขาถึงจะยอมเสียตังค์ ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมของบริษัทเขา ทำให้เราสามารถซื้อของกับเขาได้ระยะยาว ทีมก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราไปช่วยเรื่อง engineering ดีไหมไปเพิ่ม efficiency เหมือนที่เราคิดอะเราคิดตัวเราเองอะเราทำอะไรเราทำ efficiency เมื่อกี้พูดนี่ efficiency เยอะแยะไปหมดแล้วนะฮะเราก็เลยคิดว่าเราตั้งทีมขึ้นมาทีมหนึ่ง ทำเรื่อง efficiency improvement ให้กับ supplier เรา นะครับแล้วก็มีข้อแม้ว่าทำไปแล้วเนี่ย saving ที่ได้มาจาก efficiency ตรงนี้เราไม่คิดเงินค่าบริการทั้งหมดนะ free of charge แล้วก็เอา saving ตรงนี้ให้เขาเอาเงินตรงนี้ไปทำเรื่องสิ่งแวดล้อมในบริษัทเขา และแน่นอนครับคนที่ทำได้ตรงนี้ ใน supplier list ของเราเนี่ยคะแนนของคุณก็จะดีขึ้นตอนในการที่เราจะทำธุรกิจคุณในระยะยาว นะครับเราก็ทำโครงการนี้มา 4 ปีได้ละโดยแบ่งเป็น2 tier tier หนึ่งคือสอนเรื่อง Lean Six Sigma ไม่ต้องไปเรียนที่อื่นเลยกับเราเนี่ยแหละเรียนฟรีด้วยนะครับเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยใครที่สนใจอยากจะ implement บางคนอยากจะ implement เองก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอะไรก็ตามแต่นะครับก็อยากทำเองก็ได้ใครอยากอาสาให้เราส่งคนไปช่วยก็ได้นะครับทุกๆปีเราทำประมาณสัก 30 บริษัท เกษตรกรเนี่ยสิ่งที่เราขอร้องเขาอะมีอยู่เรื่องเดียว กรุณาอย่าเผา เรามีข้อแม้ว่า1นะครับอย่างข้าวโพดเนี่ยหนึ่งต้องไม่เขาคือไม่ปลูกอยู่บนภูเขา แล้วก็ไม่เผาเราซื้อเขาต้องเอาข้อมูลของเขาเนี่ยลงแอปพลิเคชัน แอปตัวนี้มันก็จะแบบบอก locate latitude longitude ของ location เขาพออย่างนี้ปุ๊บเราสามารถมอนิเตอร์ได้แล้วว่าจบฤดูกาลคุณเผาหรือเปล่า ถ้าคุณเผา เรามีข้อแม้ว่าเราจะไปสอบถามว่าเหตุผลเพราะอะไร คุณไม่เข้าใจอะไรทำไมคุณถึงเผา ภาระเดือดร้อนคุณคืออะไรเหรอมีกระบวนการที่ดีกว่านั้นไหมไปสอนให้เขาดีขึ้น แล้วถ้าเกิดเขาไม่เผารอบถัดไปเราก็ซื้อถ้าเผาอีกเราก็เลิกซื้อขอหยุดซื้อจนกว่าคุณจะเลิกเผา ทุกปีเราก็ใช้ดาวเทียมดูว่าเขาเผาไม่เผา สิ่งเขาได้คืออะไรสิ่งเขาได้คือว่า มันจะมีข้อมูลเสริมให้เต็มไปหมดเลยว่าเฮ้ยพื้นที่ของคุณเนี่ยควรจะปลูกช่วงไหน นะครับฤดูกาลไหน เพราะมัน by location ได้ละแล้วก็เอาข้อมูลเรื่องอากาศเนี่ยเข้าไปให้เขา อันที่สองที่เขาได้คือ ถ้าเกิดว่าเวลาปลูกแล้วเกิดมีปัญหาติดโรคมีโรคอะไรก็ตามแต่เรามีข้อมูลเรื่องโรคของพืชแต่ละชนิดให้ โดยสรุปเท่าที่ทำเรื่องนี้มาเนี่ยปีนี้จะเป็นปีที่ 10นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเราเรียกว่า for farm application yield ของคนกลุ่มนี้ ดีกว่าคนค่าเฉลี่ยประเทศไทยเนี่ยประมาณ 18% performance ของเขานะฮะดีกว่า 18%ซึ่งมีนัยสำคัญ <laughs> ถ้าทำตามนี้ฮะได้ทุกปีปีละ 18%เราก็ track มาตลอดว่าอยู่กับเราเนี่ย benefit คุณคืออะไร ก็เพื่อจะ convince ให้เขาเนี่ย ไม่เขาไม่เผากับเราในโครงการนี้ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับ เรื่อง ESG เนี่ยเอาจริงๆนะ มันไม่ใช่สิ่งที่มันบอกจะทำหรือไม่ทำ คุณต้อง สำหรับเราเนี่ยมันไม่ได้เป็น optional มันเป็น decision making ว่าคุณต้องทำ แล้วทำและทำยังไงให้มันเป็น competitive advantage ของเราให้ได้ แล้วทุกคนก็เห็นแล้วว่าสภาพเนี่ยมันยังไงก็ยังไงมันต้องไปที่ทางนี้คุณฝืนมันไม่ได้หรอก ถ้าคุณจะอยู่ในโลกนี้ในสังคมนี้ในธุรกิจนะครับยังไงคุณก็ต้องทำเรื่องสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นน่ะใครยิ่งทำก่อนคนนั้นก็ยิ่งได้เปรียบ ผมคิดว่าเราพูดกันมานานน่ะเรามี policy เราไม่มี real strategy กลยุทธ์ ไม่มีแผนปฏิบัติ ดีว่าภาษาเราเรียกว่า deliverable ใช่ผลที่ต้องสร้างให้ได้เนี่ยรัฐบาลต้องสร้าง frame ตรงนี้มาให้ได้ นะครับแล้วมีคนต้องปฏิบัติตาม frame ตัวนี้จะเป็นแผนเรามักจะมี policy เนาะอยากจะทำงี้งี้มีละนะครับมีเป็นกว้างๆแต่มันไม่มีกลยุทธ์ว่าไอ้ policy เนี่ยมันต้องทำกี่เรื่อง และกลยุทธ์เนี่ยทำแล้วได้ผลอะไร ภายในเมื่อไหร่ ใครต้องทำ ตรงนี้มันยังขาด strategy ทั้งหมด ทั้งที่ไทยแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ น่าจะเป็น1ใน 4-5 ประเทศในโลกนะครับที่มีโอกาสได้เปรียบที่สุดในเรื่องของ Food Security หรือคำว่า Food โดยรวมๆเพราะอาหารไทยมันดังมาก นะครับแล้วไทยอยู่ใน location ที่ดีมากเพราะนั้นการที่จะบอกว่าไทยแลนด์เนี่ยจะเป็น Food Security ที่ดีมีอาหารที่มั่นคงและมีแบรนด์เรื่อง food ที่ดีเนี่ยโอ้มันไม่ให้ทุกประเทศอ้างได้นะดีๆมันก็มีอะไรที่เรื่อง food ดีๆมี food ดีๆก็มีฝรั่งเศสใช่ไหมฮะอิตาลีจีนไทยญี่ปุ่นมี5ประเทศ ที่มีชื่อเสียงเรื่อง food นะแถมไทย food ที่ดีสุดมันยังเป็น healthy ต่างหากนะมี good very very good perception นะลูกค้าเนี่ย already แบบมี good thinking กับเราอะ เหลืออย่างเดียวคือเราจะมี key strategy implementation และขาดอะไรขาดเรื่อง infrastructure เรื่องน้ำเอ๊ะจะลงจะไปทำที่ไหนทำยังไงให้ระบบน้ำมันสมบูรณ์สักทีนึงเนี่ยครับมันยังขาดส่วนนี้อีกเรื่องหนึ่งแน่นอนครับก็อยากได้ความร่วมมือระหว่างเรากับรัฐเนี่ยทำงานไปด้วยกันนะครับเพราะว่าการที่จะไปสร้าง reputation ในตลาดโลกเนี่ยครับรัฐบาลเองเป็นได้ผู้สนับสนุนและจะมีกลยุทธ์และเป็นผู้สนับสนุนก็ต้องมีโปรแกรมในการสนับสนุน endorsement ตัวนี้รัฐบาลก็ต้องไปโปรโมทว่าทำไมถึงดีมันเข้มข้นมันตรวจสอบมันยอดเยี่ยมยังไงไอ้ part จะไปทำ market global market เนี่ย อันนี้ก็ต้องทำมากขึ้นต่อให้มีมาตรฐานที่ดีแล้วนะครับและมาตรฐานตัวนี้ก็ต้องอัปเกรดและ compare กับมาตรฐานประเทศยุโรปนะอย่างในโซนยุโรปเนี่ยเขาจะเข้มแข็งเรื่องอาหาร นะครับอันนี้ก็ต้องไปทำเรื่องพวกนี้ขึ้นมาต้องมี strategy มีกลยุทธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ implement ทั้งระยะสั้นกลางยาวแน่นอนครับมีแผนระยะยาวแต่ก็ต้องเริ่มวันนี้ระยะสั้นแก้ปัญหาอะไรที่แก้ไปก่อนอะไรที่เป็นปัญหาระยะสั้นน้ำไม่พอใช่ไหมแบรนด์ดีพอหรือยังการทำ standardize ได้หรือยังเนี่ยฮะมันมี factor ที่ต้องทำเยอะแต่มันก็ต้องไล่เก็บทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องกลยุทธ์เรื่องนี้ใครทำทำเมื่อไหร่เสร็จตอนไหนCPF เองก็แน่นอนครับก็คาดหวังรัฐบาลไทยจะทำเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเราเองก็ ทำประเทศไทยด้วยทำต่างประเทศอื่นๆด้วยเราอาจจะเห็นภาพของการที่แต่ละประเทศก็ให้ความสนใจในเรื่องของ Food Security กันหมดเลยนะครับและโจทย์ Food Security ต้องเรียนว่าไม่ใช่โจทย์แค่ประเทศไทยนะแต่เป็นทุกๆประเทศคิดกันและ เดิมเนี่ยคิดไม่เยอะเพราะมันมีเรื่อง globalization ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มี globalization เพราะนั้นเรื่อง Food Security ก็เลยกลับมากลายเป็น hot topic ของแต่ละประเทศหมดเลยนะครับ